ตอนนี้ก็ทำการสับเปลี่ยนในย่านสถานีอยู่นะครับ นี่เป็นของอ่าขบวนที่สองเจ็ดแปดนะครับ ก็จะสับเปลี่ยนเข้ามาเป็นขบวนที่สองเจ็ดเจ็ดนะครับเพื่อออกเดินทางในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับกบินทร์บุรีนะครับ นี่ก็เป็นอัลสตอมหมายเลขสี่หนึ่งสามแปดนะครับจะทำขบวนมาจากกบินทร์บุรีนะครับขบวนที่สองเจ็ดแปด ตอนนี้ก็ นำออกไปเก็บ ที่โรงรถจักรแล้วนะครับว่าทำขบวนมา ในย่านสถานีกรุงเทพนะครับวันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์นะครับ
โปรดทราบท่านที่รอรับยาบินของท่านที่เดินทางมากับรถชานเมืองที่ สามศูนย์สี่ จากลพบุรีโปรดเข้าไปรับได้ในชานชาลาที่ เก้า อีกสักครู่ขบวนรถชานเมืองที่ สามศูนย์สี่ จากลพบุรีจะเข้าสถานีกรุงเทพในชานชาลาที่ เก้า ขอบคุณครับ
นี่เป็นขบวนที่สองสามสามนะครับกรุงเทพสุรินทร์นะครับกำลัง อ่า คือเข้ามาจอดเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าที่ชานชาลาเพื่อ ผู้โดยสารขึ้นไปนั่งรอการโดยสารนะครับ